สวัสดีครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มื้อนี้มาเปิดราคางัวครับ มีงัวผู้อยู่สองโคมครับ โคมหนึ่งครับบ่แม่นสองโคม ผู้แดงสูงประมาณร้อยสิบบวกครับนี่ครับ ผู้แดงประมาณร้อยสิบบวก เปิดในราคาสองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ ส่วนตัวผู้นี่ครับ ตัวผู้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ สูงเท่าใดหมกผู้วะ ร้อยยี่สิบบวกครับหมกผู้ครับร้อยยี่สิบบวกครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ งัวผู้ครับ พอดีขุนเลยครับ รับประกันตำหนิครับ เชื่องเชื่องครับเชื่องเชื่อง เบิ่งครับ ตัวขาวนี่ได้ปีละเด้เนาะ ปีต้นๆนี่นะ ตัวแดงนี่ห้าหกเดือน ประมาณนี้นะครับ เบิ่งเอาครับ น่าเลี้ยงครับงัวคู่นี้ครับ ไกลๆมีรถส่งครับ โทรมาสอบถามบ่าวตึ๋งได้ครับ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ กินหญ้ากินหัวอาหารกินเฟืองดีครับ ใกล้ๆมีรถบริการครับ ขาทกขาถอนรับประกันทุกอย่างครับ ตัวแดงนี่เศร้าสามห้าร้อยครับ ตัวใหญ่นี่เศร้าเจ็ดห้าร้อยครับ จั่งใดก็ขอฝากช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ